มันด้วยเดี๋ยวผมให้มันมาเล่น Survival Game นะคะวันนี้มาเล่น Survival Game ถ้าเสียงแปลกๆก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะเพราะว่านี้ใช้ไมค์อันอื่นนะฮะ ก็มาไปเล่นกันเลยนะฮะ นะสกินสวยกันทุกคน เข้าไปเลยนะฮะรอนะ รอตัดคลิปนะฮะ ก็นะขอคัดระหว่างทางนะก็มีคนไทยด้วยนะมันบอกให้ทีมนะฮะ ก็มาไปเริ่มกันเลย ไป ไปเลย เก็บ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  นะฮะ ใส่ชุดใส่ชุดนะฮะ อาหารโอเคจัดพร้อมพร้อม3 4นะฮะก็มา เสร็จแล้วนะมันบอกว่าให้กลางผมก็กลางดีครับ เชื่อคนไทยอ่ะคนไทยใจดีนะฮะ มั้ง นะครับ ก็สงสัยน่าจะไม่ตีกันนะ โอเคตามไปนะฮะ เออเนาะ เยอะไหนกัน โอ้โห เสียงแม่งโคตรอลังการนะฮะ ก็ เนี่ยมันบอกให้นะฮะ ก็ รอสักครู่ชิปทำไมชิปหายครับชิปหาย กูไม่อยากชิปหายเว้ย นะครับ ก็จะตีทำไม มะเขือม่วงนะครับ ก็นะครับก็ รอ ไปหาของดีกว่านะจะไม่ทีมละ รำคาญนะฮะ รำคาญสุดๆหยุดไม่อยู่กันเลยทีเดียว ไป เราจะออกเส้นทางนะฮะเพื่อจะได้ไปสู่ มุ่งหมาย ที่เราคิดเอาไว้ถุย เจอกล่องด้านหน้านะฮะอยู่บน ยานอวกาศซะด้วยนะฮะ ตอนนี้ คุณไทยเกมเมอร์กำลังจะไปยานอวกาศ อีกสักครู่กำลังไป ตอนนี้คุณไทยไม่ไปแล้วก็เพราะว่า แบตเตอรี่หมดเขาไม่มี อาหารเสีย เป็นพิษต่อร่างกาย ขอบคุณครับ ตรงข้างหน้ามีคนฮะเราจะไม่บวก ข้างหน้านี้ก็มีคนฮะเราจะไม่บวก เราต้องหนีก่อนให้ได้ หนีนะฮะ หนีหอนออีหนี ไม่ใช่หอ อีนะครับ ไม่ใช่งั้นนะฮะก็ไป คลิป2 นาทีแล้วไปได้โอเคไป มีใครอยู่ไหม ไม่มีไว้ ลองพูดยังไง ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นวิญญาณนะ เอ้าอีตูดมา โอเค ไป เมื่อไรกูจะเจอของสักที ไหนเจอกล่องแล้วเจอกล่องแล้วเดินเดินเข้าไป รู้สึกทำไมก็เดินมาทำไมแม่ง อาหารไม่ลดเลยทำเพื่อ โอเคของดีของนี้ ใช่นะฮะ ใช้ได้สุดยอดอลังการงานสร้าง Happy New Year นะ Happy New Year เลยเหรอ ก็มา บวกแล้ว ตอนนี้พร้อมนะครับพร้อมนะ ไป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  Let's go นะ โอเคไปช่วงนี้ยังไม่ได้อัดคลิปนะฮะก็เพราะว่าติดเรียนนะ ก็จะเจอคนแล้วก็ยังไงอะ จะเรียนให้เต็มที่ คนไทยนี่ว่า ตีตีตีสงสัยจะแหลกนะฮะ เน็ตบ้านไม่ดีเปล่า เราเล่นครับ อุ้ย ได้เพชรมานะครับ ไม่มีเสื้อโอเคไหมด้วยนะ ก่อนแรกเราต้องไปหาโต๊ะคราฟนะ โต๊ะคราฟนี่คืออะไรเอาไว้พูดกับผู้หญิงนะครับ ก็โต๊ะคราฟนะครับโต๊ะคราฟ มีโต๊ะคราฟไหมมีโต๊ะคราฟไหม ขอให้มีเธอสาธุ ตรงกลางนะมีคนไทย ไม่มีแล้ววะทำไงดี ปล่อยมันเถอะครับไม่ใช่พ่อเรานะ ขึ้นไปข้างบนแล้วกันนะฮะ จะขับอะไรไม่ได้อีก What the fuck รอนะฮะรอ ใช้ได้นะใช้ได้เลยทีเดียว ทีเดียวนะฮะ เหลืออีก4คนฮะ จะมาดูกันว่าใครจะเป็นที่1ที่2ที่3ที่4นะครับ เพราะว่าผมน่าจะเป็นที่โลแล้วแหละ นะครับ ก็นะเช้าแล้วเหรอ เช้าพี่มึงดีมีอะไรเป็นบนไม่รู้ คนอยู่ไหน คนก็มันสิครับ เล่นมุกแก้เองเนาะโอเคนะครับไป6 นาทีแล้ววะ พื้นที่จะเต็มแล้วเนี่ย ขอตัดคลิปแป๊บนึงฮะ มาต่อนะก็เหลือ3คนกันแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวไปรอตอนที่ไปเจอคนนะฮะ มีคนตายไป1คน ออกไป1คน เหลือ1ต่อ1นะฮะ1ต่อ1ย้ำ1ต่อ1นะ เดี๋ยวไปขอเอ้ย ใครวะเนี่ย ไม่แฮกหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้ย เฮ้ย มันเป็นอะไรวะ มันคือแบบ มันเหมือนนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจของผมก็ขอบคุณครับที่รับชมบายครับ เย้บายครับ